เป็นสีขาวเนาะเป็นเสาเป็นขั้นเนาะกราบสบายดีกันเบิร์ตส,สุขุมสุขคนฐานผู้ส่งตอนนี้บราเพนไงก็อยู่แถวเขตเส้นทางลาดเท้าเนาะฐานผู้ส่งเบื้องนั้นก็จะเป็นเส้นทางลาดเท้าเนาะนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวอ่อนเนาะแล้ววันนี้บราเพิ่งจะงเอิญมาวันนี้เนาะก็เลยสี่ภาทฐานผู้สมนนสเขาไปเบิ่งห้างที่ว่าอยู่ใก่ครับ เส้นทางลาดเ้าวนี่เนาะถือเป็นหางเสือว่าใหญ่เนาะจากที่่วเบ้าแม่นไส่มาสุดก่อนเนาะแล้วก็เห็นหางแห่งนี้นะท่านผู้ชมเบิ่งแต่ข้างนอกท่านผู้ชมถือว่าผมคิดว่ามันใหญ่เนาะข้อสี่ผ้าทผู้ชมเขาไปเบิ่งหางแห่งนี้เบิ่งเนาะว่าสิมีกว่าทางในมันสิเป็นอย่างไรผมคิดว่าเขาเห็นเรไรหางไงเนาะเสือว่าใหญ่ๆแต่ก็มีการตกแต่งข้างในคือว่าสวยงาม เอาไปเจอกันอยู่ทางในเนาะว่าทางในหางแห่งนี้กับสีสวยงามหรือบอคือหางหลายๆหางว่าเนาะห้องกระสีผ้าทานผู้ส้มยางไปทางสกายวอล์กบอลนี้เนาะมันจะมีทางเขาอ่บอลนี้ทนมส้มเดี๋ยวห้อยยางไปยางไปนํากันเนาะเอาไปเจอกันอยู่ทางหนาหางเนาะทัมส้มเราเป็นใส่สีผ้าทุกคนไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปสนํากันทางรุ่มกระสีมีสถานีรถไฟฟ้า เอมาที่เนาะรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ดานลุมทําผู้ชมเีสิเป็นทางเขาของหางเนาะแต่ว่าเฮาไปเบิงเบืองน่ะถือว่าใหญ่เนาะเดี๋ยวเฮามาเข้าบิ่งบด้านในของหางเนาะอชมกันชม คนยางลายเลยนาะ่ออะไรนะช่อเนาะเป็นแบบอุโมงค์ท <c> า <oughs> งเขาสวยงามเนาะ ไปคุยวุ่นอยู่วุ่นอยู่โอ้โหทางในงามเนาะทางทางในทางสม้มเป็นม่ใส่เสียบายัางมีเนาะเลขสี่ของเฮาทิวายังบ่เคยีเขามาเนาะหางแหงนี้เราปม่ใส่ก็เลยได้มาเกตนี้ก็เลยถือโอกาสลองเขามาส้มเนาะเขามาเบา่งว่าทางในมันเป็นแนวใดว่บาบางคนกับหลายๆคน ที่ว่าได้มาไกลเส้นทางนี bên bên á, ้กาสิสงสัยเนาะบางคนเนาะหางแหงนี้มันเป็นหางไม่ได้อะเนาะบมันใงสักับสงสัยคือกันเพื่อเห็นทางนอกมันใหญ่เนาะเพื่อทางในมันสีขายยังแน่มี่ยังแน่นนะท่านผู้ชมเบื้องนี้กะสิเป็นมันได้เรียนค่ะผุนสู่สันเถิงเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปบางนิดกันก็ทางนือขันจะจะเป็นเส้นทางด่วนเนาะเส้นทางยกระดับแับเส้นทางรถไฟฟ้าแับเส้นทางรถยนต์เนะาะทางดุมไร้ย่างข้าวขึ้นมานะจะเป็นสันซองเนาะสันซองของหางตางมทุสมแต่ว่า ผ่านช้าเครื่องแต่ว่าแต่ว่าผ่านช้าเครื่องก็เปิดโบท่านเบิร์ตทุกหันเนาะแต่ว่าการตกแต่งของหันมันสวยงามเนาะโอ้โหนี <c oughs> ่ามาท่านนี่ขเขาเจาเข้ามาขายบ่อเรือเขาเจ้าจะโซ่โซ่ฐา,านเนาะ แต่ละห้องนี่ซื้อก็แปลกๆนะแบบขอกหมูแบบอาหารจีนแบบแบบซุ้งแบบจีนก็นมี่เนาะลายยางทำพุซมอันนี้ก็แบบผ่านเสริมสวยเนาะน่าจะเป็นเพ่นออกแบบว้ให้เนาะสำหรับใคอยากมาขายหรือว่ามาเหตดกิจกรรมหรือว่ามาเหตุห่านแบบใดเนาะก็เถอะ เหลือกให้ถือกับลักษณะของหนาเลยคือว่าเป็นตกแป่งไว้ไห้หนาจะเป็นประมาณหนึนน่งเบานะโอ้ส่วนกลางส่วนทางทางกลางของหางเนะาะท่านผู้ชมสวยง่ามเนาะหางนี้กัน โอ้โหการตกแต่งผุดเสื้อให้งามรูร้านะแบบเพดานเป็นโทนสีดำเนาะแล้วก็เป็นเสา้แบบอันนี้เป็นสีขาวเนาะเป็นเสา้เป็นขานเนาะือ่าเสื้อให้งามร้ายนี่ก็เป็นสันหนึ่งเนาะทำทรม ทา,นนทางเบืองไงก็จะเป็นโซนเบืองทางจอสันจอดรถเนาะเย้อนไปทางหนาจะมีคนงานร้ายอยู่เนาะสำหรับทางนี้กับเขาจะมองภาพรวมเขาเป็นสันที่สอง บื้งในก็สิมีบันไดเลือนอีกเนาะสันซสันหาเนาะมีการเดี๋ยวเฮาเบิ่งทางขึ้นด้านบันไดเรือนทางนี้เนาะเดี๋ยวมขึ้นบันไดเรือนบ่อนนี้เนาะแล้วเฮาจงย่างไปบ่อนปองตัวนั้นเนาะ โอด่านเทิงก็มีการขายเครื่องเสื้อผ้าแพรสั้นเนาะสวยงาม của cái lâm nó ทำกระเลมไายเนาะทานผู้ชมอยู่ในนมไอศ์รีมเนาะบางคนเหมือยิยวนว่นากระเลมกับส,สีหัวควัน,บนแบบนั้นใส่เนาะสืบอกเข้าใจกระเลมก็คือภาษาลาวภาษาไทยก็คือไอศ์รีมเนาะทานผู้ชมยวเอาขึ้นไปสั่นต่อไปเนาะพื้ด้านเป็นโทนเหมือดเนะาะทำผู้ชม ออกลูลาชื่อใหญ่เติมต้องหากเนาะ,ะเป็นสันหาเป็นสันซีเนาะทำชมี่เป็นสันหาส,สันซีทำชมสันซีก็จีมีหารอาหารมันค้างว่าสันนี้จะมันค้างว่าโล่งไร้เนาะแล้วก็มีตังให้ห้องนางดิน ร้ายเนาะมีหารอาหารนี่อาหารพิซซ่าอาหารหยิบบอกญี่ปุ่นเนาะหลายอย่างมีสันเืาศกาสสวยงามการตกแต่งเนะาะเ่อตึกแห่งนี้มันมีหลายสันเติบได้ทันสมมันชิม,มีบอลอีกจุดหนึ่งเนาะที่วราผินไป chút thì là xuống nó do họ chỉ mà nàng nhìn xong nhìn được cái nó thì là nhảy xoay ngầm nó hàng ngày này cả thì là phía đàn phần cả sự bên thôn chi đầm Bớt nó thì là xí sài đầm mấy càng cốp cường, thò nó ดอกไฟเทือเป็นเส็นเทือเป็นเห็ดเงาๆแบบนี้ก็คิดถึงนิวซิกเพลงบอดี้ l แลเนะาะท่านผู้ชมคนมีตังค์สวยงามอาลังการงานสร้างหางแต่ละหางอยู่กรุงเทพประเทศไนนทยนี่เนาะเทือมีแต่หางใหญ่ๆกันเลยแต่ว่าก็มีคนอย่างมีคนเดินร้ายเนาะร้ายทุกหางเลย เือเป็นประเทศที่ว่ามีนักท่องเที่ยวหลายประเทศไทยนยอมรับเลยนั่งลินกันทันสมตั้งจากเขานั่งพักผ่อนแล่เดี๋ยวบางเงินใส่สิพาทุกคนไปเบิ่งสั่นหาน้ำกันเนาะแล้วเขาไปเบิ่งสั่นหาของหางแห่งนี้เนาะท่านสมเดี๋ยวเขาอยากไปเบิ่งสั่นหาน้ำกัน oh. tân hoa như xì nó gió vương sàn hà nó cần là xin nhau như thường ตันหากระชิประมาณนี้เนะาะท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็สิเป็นแบบหานเสริมสวยหานเล็บหเห็ดเล็บเนาะหานเห็ดเล็บจอกเล็บเจียวที่จะหันเห็ดเล็บรู้ๆเลยเนะาะท่านผู้ชม้าเร ที่ว่าเส้นใหญ่สิเป็นเสื้อมสวยทำผสมหยุดอ่านถึงจะเส้มสวยกันเลยเส้นใหญ่เส้นลายหางนี้ก็ยังอุ้ท่านเต็มเนาะหางคล้ายเครื่องขนทา,างว่ายัางลงลายนี่เป็นสันหาเนะเยาะห้าสิโล่งไปแต่ตามผสม น่าสีลกไปเนาะโอ้โหสันหนึ่งทานนส,ส้นมสวยงามขนาดสันหนึ่งเนาะมีเทั้สันหนึ่งของแขกเนาะ สันลุมเนาะสันซูนสันที่ซูนสันจีย้องลงไปเบิ่งอีกเนาะตอนนี้ยังอีกเนาะทางลุม มี่เป็นสันไตดินเนาะทำให้ชมนีกาฟีน,น นี่ก็คือสั่นไต่ดินทางส้งสมที่นีท่างขืน,นยืนเหว่างั้นเนาะเดี๋ยวเขาไปขืนยืนโซนด่านแจงเนาะ เนาะของหามทำซม